อีกหนึ่งคู่จิ้นดีกว่าที่เรารู้สึกว่า เสียดายจังเลยทำไมถึงเสียดายคู่นี้เดี๋ยวเรามาถอดรหัสเรื่องนี้กันรวมไปถึงเรือจิ้นเนี่ยนะฮะหลายๆคนก็คาใจว่าทำไมถึงมีการประกาศยุติการเป็นคู่จิ้นนะนั่นคือคู่ของน้องโอมกับน้องณนนท์นั่นเองพูดชื่อนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นคู่จิ้นที่มาแรงนะครับมากๆในตอนนั้นเลยก็ว่าได้คู่จิ้นคู่นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะสร้างความสุขสร้างความรักมอบความสุขให้กับแฟนๆซีรีส์ได้เป็นอย่างดีนะรวมไปถึงค่ะกับการปรากฏตัวนะฮะงานอีเวนต์ต่างๆนะฮะก็น้องโอมกับน้องณนนท์เนี่ยน่ารักมากๆนะฮะแต่ก็ต้องบอกว่าช่วงหลังๆเนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะก็น้องณนนท์เนี่ยก็มีโปรเจกต์ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือว่าร้องเพลงเนี่ยนะฮะหลากหลายงานนะฮะที่โชว์เดี่ยวฉายเดี่ยวจะเป็นส่วนใหญ่รวมไปถึงค่ะก็เล่นกับคนอื่นเล่นแสดงแสดงกับคนอื่นนะฮะส่วนน้องโอมภวัตค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีฝีไม้ลายมือเรื่องของการแสดงดีมากๆนะฮะแล้วก็งานต่างๆค่ะก็เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนคู่จิ้นสลับคู่จิ้นนะฮะน้องโอมยุติการทำงานคู่กันโดยทั้งคู่ได้แยกย้ายกันทำงานตามเส้นทางที่ตนเองตัดสินใจเลือกมาเป็นระยะหนึ่งแล้วนั้นบัดนี้บริษัทค่ะก็ไม่ว่าจะเป็นโอมนะฮะแล้วก็ณนนท์เนี่ยมีเจตนามีเจตจำนงร่วมกันนะฮะที่จะประกาศถึงการตัดสินใจในครั้งนี้ให้ทราบโดยทั่วกันทาง gmmtv ค่ะขอขอบคุณกำลังใจจากแฟนคลับทุกท่านที่มีต่อศิลปินทั้งสองนะฮะรวมไปถึงค่ะและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าแฟนคลับจะเข้าใจและให้การสนับสนุนโอมและณนนท์ต่อไปมาดูคอมเมนต์ดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะหลากหลายคอมเมนต์ที่หลายๆคนก็ยังคาใจอยู่ว่าทำไมต้นสังกัดถึงมีการประกาศแบบนี้นะฮะแล้วมีการร่อนจดหมายแบบ official แบบนี้นะฮะก็คือเขาบอกว่าข้อความจากโซเชียลนะประกาศเลิกจิ้นกันแบบนี้ก็ไม่คิดว่าจะได้เห็นบนโลกเลยด้วยซ้ำงงมากๆเลยมันต้องประกาศแบบนี้ด้วยเหรอแยกย้ายการทำงานมันก็เรื่องปกติไหมแปลกจัง วงการนี้นะฮะหรือข้อความเขาบอกว่าคู่นี้เนี่ยจริงๆไม่ได้ทำงานด้วยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะค่ายเนี่ยคงจะมาประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งแบบที่เป็นทางการชัดเจนไม่มีทางที่จะมาเจอกันอีกแน่ๆจะได้ไม่ต้องรอแล้วนะฮะหรือว่าบางคนบางคอมเมนต์บอกว่าเดาว่าเพราะแฟนคลับบางกลุ่มเนี่ยเรียกร้องการกลับมาของทั้งคู่มากเกินไปหรือเปล่า เขาเนี่ยนะคะก็เลยออกมาประกาศอย่างเป็นทางการค่ะรวมไปถึงแฟนคลับรับทราบนานแล้วค่ะก็ขอให้นะคะแฟนคลับบางคนเคารพด้วยหรือบางคนบอกว่ามีคนไม่ให้เกียรติน้องค่ะก็ไม่ว่าจะเป็นการทำงานกับคู่จิ้นใหม่ๆนะฮะรวมไปถึงค่ะเรือร่มแบบ official หลายคอมเมนต์เลยคุณผู้ชมแต่ถ้าเล็กซี่มองนะการประกาศแบบนี้นะคะก็ทำให้หลายๆฝ่ายได้รับทราบรวมไปถึงนักข่าวอย่างเราๆนักข่าวบันเทิงเวลาเจอน้องโอมนะคะก็จะได้ไม่ต้องถามถึงณนนท์เพราะว่าจะถามว่าโปรเจกต์ซีรีส์ต่อๆไปจะเจอกับณนนท์อีกไหมก็เป็นทางการไปเลยค่ะจะได้รู้ว่าอ่ะครั้งต่อไปนักข่าวไม่ต้องถามเรื่องนี้นะหรือว่าเจอนนนท์อ่ะก็ไม่ต้องถามค่ะว่าโปรเจกต์หน้าจะเจอกับโอมไหมนะคะเพราะว่าเขาก็ประกาศชัดเจนแบบนี้ถ้ามองในมุมนักข่าวมองในมุมผู้สื่อข่าวมองในมุมแฟนคลับเช่นกันก็จะได้ไม่ต้องรอนะคะกับผลงานคู่กันนะคะก็อย่างที่บอกค่ะแยกย้ายกันไปเติบโตหรือว่าการเดินทางของการทำงานของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะทาง gmmtv ก็ประกาศชัดเจนแบบนี้แล้วแฟนคลับล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะเห็นบอกว่าแฟนคลับบางกลุ่มเนี่ยก็รู้สึกไม่พอใจกับการประกาศหรือว่าการแยกย้ายกันไปเติบโตก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของน้องโอมของน้องณนนท์ของ gmmtv ด้วยรวมไปถึงค่ะพวกเราทุกคนรักศิลปินนะคะแล้วก็เชื่อแน่ว่าศิลปินก็จะมอบความสุขในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะพูดแล้วก็เศร้าจังคุณผู้ชม